ทำไมต้อง artday ทำไมต้องจ่ายบัตร ราคาแพงๆ ทำไมเราเหนื่อย เราก็ยังจัด ทำไมโดนบ่น พวกเราก็ยังทำ ทำไมต้องจัดงานให้มันใหญ่โตขนาดนี้ ทำไปเพื่ออะไร ทำไมต้องมางาน artday ทำไมเราต้องจัดงานทุกๆปี ทำไมต้อง support ชมรม เอาจริงๆนะ เราไม่รู้คำตอบเลย เพราะทุกครั้งที่อยู่ในงาน เราก็ลืมคำถามเมื่อกี้ไปหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะเสียงเพลง บรรยากาศ ศิลปินที่เรารัก หรือเพราะเราได้อยู่กับเพื่อน เพื่อนที่ทำให้เราลืมได้ทุกอย่าง ลืมเหตุผล และมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อยากเจอ อยากเต้นด้วยเป็นบ้าเลย ไม่อยากเต้นแค่ในจอแล้ว อยากไปร้องแหกปากดังๆ คิดถึงทุกคนจังเลย ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วย support ชมรม และเมื่อถึงวันนั้น เราอยากให้ทุกคนเต็มที่ เต็มที่กับสิ่งที่เรามอบให้ แล้วเจอกัน เพื่อน